หลวงปู่ศิลาเตือนผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือผู้ใดรู้ความลับนี้และทำตามจะร่ำรวยทุกคนสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านมินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านจงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบแล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุแล้วเขียนคำว่าข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญและพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟังเพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมดที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียทีแล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายใน3วัน7วันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอในหัวข้อความลับของคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือท่านผู้ฟังคะหลวงปู่ศิลาสิริจันโท เตือนคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหากรู้สิ่งนี้จะร่ำรวยทุกคนในโลกของวิชาโหราศาสตร์และสมมุติศาสตร์สายพลังลี้ลับมีความเชื่อเก่าแก่ที่ถูกถ่ายทอดมานับร้อยปีว่าเส้นลายมือไม่ใช่เพียงร่องรอยบนฝ่ามือเท่านั้นแต่เป็นเพียงรหัสแห่งโชคชะตาที่บอกเส้นทางชีวิตทั้งบุญกรรมกรรมเก่าและอนาคตที่จะเกิดขึ้นในบรรดาลายมือมากมายมีเพียงไม่กี่แบบเท่านั้นที่ถูกเรียกว่าลายมือแห่งโชคชะตาเศรษฐี หนึ่งในนั้นก็คือกากบาทกลางฝ่ามือเส้นที่ตัดกันอย่างชัดเจนคล้ายดั่งตราประทับของสวรรค์ หลวงปู่ศิลาเกจิผู้มีวิชากล้าแกร่งแห่งสายพลังภูเขาและธาตุศักดิ์สิทธิ์ได้เคยบอกปากเตือนลูกศิษย์หลายคนว่าผู้ใดมีกากบาทกลางฝ่ามืออย่าได้ประมาทชีวิตอย่าได้ใช้บุญเก่าทิ้งไปเปล่าหากรู้สิ่งนี้ทุกคนจะมีทางร่ำรวยแน่นอนคำเตือนนี้ไม่ใช่เพียงถ้อยคำธรรมดาแต่เป็นเสมือนคาถาเปิดดวงหากใครเข้าใจและปฏิบัติธรรม ชีวิตจะเปลี่ยนจากธรรมดาสู่มหาเศรษฐีในไม่ช้า คนทั่วไปอาจจะมองเป็นเพียงรอยเส้นธรรมดา แต่แท้จริงแล้วกากบาทตรงกลางฝ่ามือ คือรอยแห่งปาฏิหาริย์ที่บ่งบอกว่า เจ้าของมือเป็นคนที่มีบุญใหญ่ติดตัวมาตั้งแต่ชาติปางก่อน มีดวงเป็นผู้นำได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผ่านชีวิตที่ต้องพลิกผันหลายครั้ง แต่ยิ่งล้มยิ่งมีแรงกลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิม หลวงปู่ศิลาเคยบอกว่าเส้นนี้คือประตูโชค หากผู้ใดเข้าใจการเปิดปิดของมัน จะเรียกทรัพย์และโอกาสเข้ามาได้ไม่ขาดมือ แต่ในขณะเดียวกัน หากผู้มีเส้นนี้ใช้ชีวิตประมาทฟุ้งเฟ้อ หรือไม่รู้จักบุญบารมีที่ตนมีอยู่ โชคชะตาก็อาจจะพลิกกลับกลายเป็นวิบัติได้เช่นเดียวกัน คำเตือนของหลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลาได้ให้คำสอนไว้3ประการสำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ 1. อย่าหมิ่นบุญเก่า เพราะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คือผู้ที่มีบุญเก่ามาก่อน แล้วไม่เช่นนั้น เส้นนี้จะไม่ปรากฏขึ้นง่ายๆ แต่บุญเก่าเปรียบเสมือนน้ำในโอ่ง หากใช้โดยไม่เติมวันหนึ่งก็ย่อมหมดไป 2. จงรักษาความซื่อสัตย์ เส้นกากบาทเป็นสัญลักษณ์ของความจริง ความซื่อสัตย์และความมั่นคง หากเจ้าของมือหลอกลวงคดโกง หรือผิดศีล โชคชะตาจะหักล้างเส้นนี้ทันที ความรุ่งเรืองจะหายไปในพริบตา 3. เปิดประตูโชค ด้วยศรัทธาหลวงปู่ศิลาเคยบอกเอาไว้ว่า คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หากตั้งใจภาวนาไหว้บูชาครูบาอาจารย์ และบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเสมอ หลวงปู่ศิลาเล่าว่าเคยมีลูกศิษย์ผู้หนึ่ง ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือชัดเจน แต่กลับหลงละเลงในโชคไม่ฟังคำเตือน เอาเงินไปเล่นการพนันดื่มสุรา และใช้ชีวิตประมาท ในช่วงแรกเหมือนโชคยังเข้าข้าง ถูกหวยร่ำรวยในชั่วข้ามคืน แต่เพียง2 ปีให้หลัง ทุกอย่างกลับพังพินาศ หนี้สินท่วมหัวครอบครัวแตกแยก นี่คือสิ่งที่หลวงปู่เตือนว่า กากบาทกลางฝ่ามือคือพรสวรรค์จากฟ้า แต่หากใช้ผิดที่ผิดทางมันก็จะกลายเป็นตราประทับแห่งกรรมทันที ผู้รู้และปฏิบัติตามก็จะร่ำรวยทุกคน ตรงกันข้ามมีหลายคนที่ฟังคำสอนของหลวงปู่ศิลาอย่างเคร่งครัด พวกเขาใช้เส้นกากบาทเป็นเข็มทิศชีวิต มีหนึ่งคนเป็นพ่อค้าไม้เล็กๆ วันหนึ่งมาให้หลวงปู่ศิลาดูมือ หลวงปู่บอกว่าหากตั้งใจตั้งสัจจะที่จะเลิกโกงตาชั่ง และทำบุญสม่ำเสมอ จะได้เป็นเศรษฐีใหญ่ เขาจึงทำตามจนปัจจุบันกลายเป็นเจ้าของกิจการพันล้าน อีกคนหนึ่งเป็นหญิงสาวชาวบ้านธรรมดา แต่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ เธอทำบุญติดต่อกัน 70,000 บาท เธอถูกลอตเตอรี่ใหญ่ และได้เงินทุนเปิดกิจการจนร่ำรวย เลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างมั่นคง นี่คือหลักฐานว่าทุกคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ หากรู้และทำตามที่หลวงปู่ศิลาเตือนจะร่ำรวยได้จริง คาถาเรียกทรัพย์ของหลวงปู่ศิลา หลวงปู่ได้ฝากคาถาสั้นๆไว้สำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ให้สวดทุกเช้าเย็น ด้วยใจที่สงบก่อนสวดให้นั่งหลับตา ตั้งจิตระลึกถึงพระคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และหลวงปู่ศิลา จากนั้นจึงภาวนาคาถานี้9ครั้ง ผู้ที่ภาวนาอย่างสม่ำเสมอจะพบว่าการเงินการงานและโชคลาภจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี อย่างน่าอัศจรรย์ กากบาทกลางฝ่ามือคือสัญลักษณ์ลับแห่งโชคชะตาหากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ขอให้หยุดอ่านและพิจารณาชีวิตตัวเอง เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือสัญญาณจากสวรรค์ หลวงปู่ศิลาได้เตือนแล้วว่า ผู้ใดรู้ความลับนี้และทำตามจะร่ำรวยทุกคน ผู้ใดละเลยจะถูกโชคชะตากลับด้านทันที ดังนั้นจงเลือกทางของตนเองว่าจะใช้กากบาทกลางฝ่ามือ เป็นประตูแห่งความมั่งคั่ง หรือจะปล่อยให้มันกลายเป็นตาประทับแห่งกรรมเก่า ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการฟังคำเตือนและการลงมือทำ ในวันนี้หลวงปู่ศิลาเคยกล่าวไว้ว่า ลายมือคือสมุดบันทึกแห่งสวรรค์ ใครมีกากบาทกลางฝ่ามือผู้นั้นคือผู้ที่มีบุญ แต่ถ้าไม่รู้จักบุญ บุญนั้นก็จะกลับกลายเป็นหนี้กรรม คำสอนนี้ไม่ได้พูดเพื่อที่จะขู่ แต่เพื่อที่จะเตือนสติ เพราะผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ คือผู้ที่ถือกุญแจแห่งความร่ำรวยอยู่ แล้วหากรู้ว่าวิธีเปิดกุญแจ ชีวิตก้าวสู่ความมั่งคั่งอย่างแน่นอน กากบาทกลางฝ่ามือคือสัญลักษณ์ที่คนโบราณเรียกว่า ตราประทับแห่งโชค เป็นเครื่องหมายของหนึ่งบุญใหญ่เก่าแก่ที่หลวงปู่ได้สั่งสมไว้ สวดคาถานี้9จบเช้าเย็น ผู้ที่ทำอย่างสม่ำเสมอ จะพบว่าการเงินคล่องขึ้น โชคลาภไม่ขาดมือ และสิ่งอัศจรรย์เล็กๆจะเกิดขึ้นบ่อยครั้ง จนชีวิตค่อยๆพลิกไปในทางที่ดี หลวงปู่ศิลาได้กล่าวหนักแน่นว่าผู้ใดมีกากบาทกลางฝ่ามือ หากรู้ความลับนี้และทำตามจะร่ำรวยทุกคน ไม่มีเว้น เพราะกากบาทกลางฝ่ามือนี้ไม่ใช่เพียงเส้นธรรมดา แต่มันคือสัญญาณการได้รับพรจากฟ้า หากคำสอนของสัตว์รักษาสัจจะและทำบุญสม่ำเสมอ ฟ้าจะเปิดทางให้เป็นเศรษฐี หากละเลยหรือว่าหลงละเลง สิ่งนี้จะกลายเป็นตาประทับแห่งหายนะทันที ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือทุกคน ล้วนได้รับพรสวรรค์จากฟ้าแล้ว แต่พรสวรรค์นี้จะกลายเป็นพรหรือว่าคำสาปขึ้นอยู่กับการปฏิบัติ หลวงปู่ศิลาได้เตือนไว้อย่างชัดเจนนะคะว่า ผู้ใดรู้ความลับและทำตามจะร่ำรวยทุกคน ผู้ใดไม่ฟังคำเตือนจะสูญเสียทุกอย่าง ดังนั้นหากคุณมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ขอจงอย่าประมาท เพราะนี่คือกุญแจสู่ความมั่งคั่ง ที่ซ่อนอยู่ในตัวของคุณค่ะ มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ